เจริญพรญาติโยมทุกท่านผู้ฟังช่อง Wonder Happen ฟังง่ายได้สุขชีวิตคนเมือง นึกออกไหมครับ เมล็ดผักกาดสีขาวกับเมล็ดผักกาดสีดำ เนาะ อืม กรรมอันไหนหนักก็จะเอากรรมอันนั้นไปเนาะ อาจารย์ครับในนี้ไม่มีอุปมาครับข้อนี้
ก็มาไปแล้วไงว่าเป็นเหมือน เหมือนอันไหนหนักก็เอากรรมนั้นไปก็คืออันไหนหนักก็อันนั้นให้ผลก่อน
อืม
แบบอย่างนี้จะเข้าใจง่ายเช่น ของโยนลงไปในน้ำแล้วกันเนาะ เนาะ ถ้าเป็นก้อนหินหนักๆก็ก้อนก้อนอะไรเบากว่าหินอะไรอะไรไปจมเร็วกว่ากัน ก็สิ่งที่มีน้ำหนักใช่ไหมไม่ได้ดูว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่ถูกไหม
อืม
ถ้าสมมติเป็นอะไรสักก้อนเล็กๆแต่มันหนักกว่าไอ้ก้อนใหญ่ๆอะไรจมไวกว่ากัน
หนัก
ไอ้ของหนักเท่านั้นนะ ถูกไหมเออไม่ได้ดูชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแต่ดูความหนักความหนักของการกระทำกรรมนั่นแหละ ตัวไหนมันหนักตัวนั้นให้ผลก่อน ไอ้กรรมหนักที่พูดก็คือฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์โลหิตตุบาทสังฆเภทยุคนี้ทำโลหิตตุปบาทไม่ได้ นะ สังฆเภทผู้หญิงทำไม่ได้ทำได้แต่ผู้ชาย เพราะภิกขุณีสงฆ์ไม่มี นะ แล้วก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่ทำได้ นะเพราะฉะนั้นอนันตริยกรรมก็ยังมี ยังถือว่าเป็นกรรมหนักแล้วคนก็ยังทำกันได้อยู่
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้พูดเขาไหมฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์อ๋อฆ่าพระอรหันต์ก็ไม่รู้คนไหนพระอรหันต์แต่ฉันไม่ใช่ไม่ต้องมาลองฆ่าฉัน บอกก่อนเลย ไม่ใช่โสดาบันก็ไม่ใช่เป็นปุถุชนเนี่ยแหละ นะ เออพอพูดตรงนี้ปุ๊บส่วนกรรมหนักฝั่งดีก็อย่างที่บอกแหละการเจริญเมตตาการเจริญกสิณการเจริญอานาปานสติจนได้อุคคนิมิตจนได้ปฏิภาคนิมิตจนถึงขั้นว่าได้ เมื่อกี้ก็คือไล่ขั้นขึ้นมาจนถึงจุดของเขาจนถึง ทำฌานสมาบัติตัวฌานสมาบัติก็คือขณะนั้นตัววิตกวิจารปีติสุขเอกคตามันมีกำลังเด่นเด่นจนขนาดไหนขนาดที่ข่มข่ม ข่มอะไรข่มนิวรธรรมห้าคือกามฉันทะพยาบาทปาทะ แล้วก็ถีนมิทะอุทจักกุกุจักแล้วก็วิจิตกิจฉาห้าตัว
อืม
นิวรณ์ห้าตัว
อืม
คือนิวรณ์ห้าตัวถูกถูกองค์ฌานห้าข่ม องค์ฌานห้าก็ข่มนิวรณ์ห้านิวรณ์ไม่เหลือเลยตัวหนึ่งเป็นศูนย์คือนิวรณ์เหลือเหลือเหลือไม่เหลือเหลือศูนย์ไม่มีเลย
อืม
ส่วนองค์ฌานก็เต็มกำลังเต็มร้อยอันนั้นแหละ เขาเรียกว่าได้ฌานแต่ถ้ายังก้ำกึ่ง นิวรณ์เราทำก็เหมือนจะเหมือนจะจะหมดแต่ยังไม่หมด นะส่วนวิตกวิจารปีติสุขเอกตาก็ดูมันเด่นขึ้นมาก็จริงแต่มันก็ยังไม่ไม่สุด ยังไม่ได้ฌาน ขณะที่นั่งไปเกิดวิตกมีกำลัง วิจารณ์ปีติโอ้โหล้นมากเลยสุขมากเลยนิ่งมากเลย แต่อาจจะยังไม่ได้ฌานก็ได้ เพราะว่านิวรณ์ยังไม่ถูกข่มจริงๆคำว่าข่มคือยังไม่หายไปจริงๆยังมีแทรกอยู่ นั่นเอง อันนี้ก็เป็นถ้าถึงขั้นนี้เขาเรียกว่าครุกรรมขั้นนี้เป็นต้นไปก็คือตั้งแต่ปฐมคือฌานที่หนึ่งสองสามสี่ห้า อากาสาวิญญาณจากินจัญญาเนวสัญญานายาสัญญาจนะฌานพวกนี้เป็น ครุกรรมสังเกตไม่มีมรรคกรรมอยู่ตรงนี้ ไม่มีมรรคกรรม มรรคกรรมไม่เรียกไม่เรียกตรงนี้เพราะว่าเขาพูดถึงกรรมที่ให้ผลแต่มรรคกรรมไม่ให้ผล เพราะฉะนั้นมรรคกรรมไม่เอามาพูดตรงนี้
เดี๋ยวคนใหม่ๆอย่างโยมน้องก็จะคิดว่า เอออย่างเช่น ทำกรรมดีกรรมทำกรรมหนักทั้งฝ่ายดีไม่ดีในในชาติเดียวอย่างพระเทวทัตอย่างนี้ลองอาจารย์อธิบายให้ฟังนิดหนึ่งครับ
อ๋อ คือ พระเทวทัตเขาทำกรรมทั้งสองอย่างกรรมที่มีกำลัง เหมือนหินเหล็ก หนักๆโยนลงไปน้ำมีหนักทั้งคู่เลยแรงทั้งคู่ว่างั้นเถอะก็คือได้สมาบัติแปดอภิญญาห้า เหาะเหินในอากาศได้เลยแปลว่ากรรมหนักไหม
อืม อืม
หลังจากนั้นก็เลยมาทำ อย่างโลหิตุบะคือทำพุทธเจ้าให้ห่อเลือด แล้วก็ทำสังฆเภท บาปแรงที่สุดก็ทำบุญแรงที่สุดก็ทำก็ทำไงอ่ะ เงื่อนไขมันคือ ถ้าบาปแรงที่สุดทำไปปุ๊บฌานเสื่อมเลย หายไปเลย และชาตินั้นทำยังไงก็ทำไม่ได้อีกแล้ว เพราะกำลังของบาปมีกำลังจนไปตัดโอกาสทำให้กุศลจิต คือความคิดฝั่งดีมันเกิดไม่ได้
อืม
ไปเลยในชาตินั้น เออเป็นต้น แต่ก็น่าแปลกใจเนอะเอ้าเขาได้ฌานสมาบัติฝั่งดีก่อนทำไมฌานสมาบัติฝั่งดีข่มนิวรธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมถึงไปเปิดโอกาสให้อกุศลจิตไปเกิดจนทำอนันตริยกรรมได้อีกเหมือนกัน
อืม
แต่นั้นที่เวลาบาปเกิดแล้วบุญเกิดไม่ได้แต่บุญเกิดแล้วบาปเกิดได้ แปลกไหม
อืม
อืมอันนี้เป็นเงื่อนไข ว่าบุญแม้จะมีกำลังโดดเด่นขนาดไหน แต่สัตว์ชินกับบาปมากกว่าบุญ
อืม
สัตว์ทั้งหลายชินกับบาปชินบาปมากกว่าชินบุญ
จริงๆโยมน้องอาจจะไม่ได้ถามแต่ผมถามแทนแล้วกันนะ จริงๆตอนแรกผมจะถามว่า ใครเป็นคนรู้ไอ้เรื่องชวนะเจ็ด เคยถามเคยเคยคิดมีคำถามนี้ไหม ใครเป็นคนนิยามเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องชวนะเจ็ดวิถีหนึ่งต้องมีเจ็ดขณะอันนั้นแต่ผมจะไม่ถามผมจะถามว่า ถ้าเรารู้เรื่องอย่างเช่นเรื่องชวนะเจ็ดที่เป็นกรรมชาตินี้กรรมชาติถัดไปแล้วก็กรรมที่ให้ผลไปเรื่อยๆมันจริงๆมันเป็นเป็นแนวคิดที่ช่วยกำจัดอุเฉททิฏฐิหรือสัสสตทิฏฐิหรือกำจัดแนวคิดเหตุเดียวผลเดียวยังไงบ้างครับอาจารย์ตรงนี้ มีคำอธิบายไหมครับ
เออตรงนี้คร่าวๆเขาพูดเรื่องเหตุกับผลใน เงื่อนเดียวกันว่าเจตนาแล้วก็ผลของเจตนา แต่เนื่องจากพระสูตรนี้ โดยในพระสูตรนี้นะแม้จะพูดเรื่องกรรมอยู่แต่เขาบอกว่ากรรมมันก็อาศัยองค์ประกอบคือโลภะโทสะโมหะอโลภะโทสะโมหะอยู่เพราะฉะนั้นมันก็ปฏิเสธความมีเหตุเดียวผลเดียวอยู่แล้วมั้ง ความปฏิเสธอุเฉททิฏฐิไทยอุเฉททิฏฐิคือ ทำแล้วก็ไม่ไม่มีผล อุเฉททิฏฐิคือขาดศูนย์ทำแล้วไม่มีผลทำอะไรก็ไม่มีผล อย่างเงี้ย
อืม
ถูกปะเพราะมันเห็นอยู่แล้วว่ามีเจตนาก็มีผลของเจตนา ถูกไหมเพราะฉะนั้นการขาดศูนย์คือทำอะไรก็ไม่มีผลหรอกไม่มี ไอ้เรื่องแบบนี้มันคิดง่ายอ่ะ ถูกไหมโยมน้อง สมมติ มีคนเอาเงินมาให้โยมน้องเท่าไหร่ดี
อ้าว
ห้าร้อยเองเหรอ ห้าร้อยแล้วจะรู้สึกยังไง
อ๋อเอาแบบให้ให้รู้สึกมี
เอ้าห้าร้อยก็ห้าร้อยห้าร้อยรู้สึกยังไง
ห้าร้อยก็โอเคค่ะ
ก็โอเคโอเคมันเป็นความรู้สึกชนิดหนึ่งปะ
เหมือนเหมือน ก็ก็ก็ ก็เหมือนเหมือนได้มาเหมือนถูกลอตเตอรี่
ก็ดีใจอยู่ดีถูกไหม
ค่ะ
เออ ก็แปลว่า เขาให้เราปุ๊บเราดีใจ เรารู้สึกว่าเขาดีกับเราไหม
ก็
รู้สึกว่าถ้าเขาเจอหน้าเรา เฮ้ยน้องมานี่มานี่มานี่เอาไปห้าร้อย แล้วก็เดินหนีไปพวกนี้ก็มามานี่มานี่เอาไปอีกห้าร้อย พวกนี้มานี่มานี่มานี่เอาไปอีกห้าร้อย
ถ้าให้บ่อยๆก็น่าจะดีค่ะ
เราจะรู้สึกว่าเห็นหน้าเขาแล้วอารมณ์ดีเลยไหม
ก็เป็นไปได้
เห็นไหมความรักทำงานเลยปะ โอ้โหถ้าป้านิ่มให้หนูอย่างนี้ทุกวันเนี่ยนะหนูเราไม่ไปไหนเลยจะอยู่กับป้านิ่มอย่างนี้ทุกวันเลยปะ ใช่ปะเออ ก็แปลว่าอย่าพูดถึงชาติหน้าเลยขนาดทำกรรมอย่างนี้ยังให้ผลตอนนี้เลยก็คือ ผลลัพธ์ก็ตอบผลตอบรับก็เกิดขึ้นทันทีเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ปะแต่อาจจะไม่ใช่ผลโดยตรงมันเป็นผลโดยอ้อม เนาะเนาะเพราะว่าผลโดยตรงก็คือผลที่เป็นวิบาก เออ เมื่อกี้ถามว่าไงนะ
อ๋อว่าไอ้เรื่อง concept ของชวนะเจ็ดเนี่ยมันที่ให้ผลในสาม สามเวลามันช่วยกำจัด อุเฉทิฏฐิสัสสตทิฏฐิหรือว่าลัทธิเหตุเดียวผลเดียวยังไงบ้างสำหรับผมอะเวลาผมฟังผมจะรู้สึกว่ามันค่อนไปทางสัสสตทิฏฐิเหมือนกันเนาะคือถ้าเป็นสมมติเอายกยกน้องกันเนาะ แล้วเขาเขาชอบมีคำถามเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกุกุจจะ มันก็รู้สึกว่าเอ้ยอย่างนี้มันไอในพรานก็คือกรรมดีกรรมไม่ดีที่เราเคยทำไปแล้วมันจะต้องตามให้ผลเราตลอดเลยเหรอเนี่ย นึกออกไหมใช่ไหมฮะเออครับอาจารย์ครับ
อ๋อพี่ตอบแทนดี
อืม
จะสงสัยเพิ่มเปล่า
กูจับเลยนะ
กุกุจจาก็ฟุ้งซ่านรำคาญใจในบาปที่ทำไปแล้วและบุญที่ไม่ได้ทำ อืม
อธิบายเป็นภาษาโลกๆหน่อยครับพี่
อธิบายอะไร
น้อยน้อยแต่โลกเรียกน้อย
น้อยเหรอ
กุกุจจะคือน้อย
เออนั่นแหละก็ คือเอ๊ะถ้าที่ผมเข้าใจคำถามพี่เอกก็คือว่าเหมือนกับว่าเรื่องเนี้ยมันมันมันมีเรื่องโลภะโทสะโมหะใช่ไหม คือมันมีมันมีทั้งสามปัจจัยที่ทำให้เกิดเป็นเป็นเหตุของกรรมถูกไหมฮะ หรือเป็นองค์ประกอบของกรรมได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสามปัจจัยเนี่ยแปลว่าโอกาสที่มันจะเกิด เอ่อต่างๆเนี่ยถ้าเอาแค่โลภะโทสะโมหะนะแค่สามตัวเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะออกมากลายเป็นหก หกผลลัพธ์แล้วถูกไหม ถูกไหมโลภะโทสะโมหะทั้งสามตัวโลภะอย่าง
เรารู้ไหมว่าสัสสตทิฏฐิคืออะไรที่เธอถาม
ไม่รู้
สัสตทิฏฐิแปลว่าแล้วเราคิดว่ามันจะมีชาติหน้าต่อไปเรื่อยๆมันเที่ยง โยมน้องก็จะคิดว่าเดี๋ยวเรามาเกิดไปเรื่อยๆก็จะต้องรับผลไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่าไอ้หมาตัวนั้นมันจะไล่กัดกวางตัวนั้นก็คือเรา
อืม
ไปเรื่อยๆ ทั้งถ้าถ้ามันมีโอกาส ใช่ไหมเวลาเราฟังเรารู้สึกไหมว่าเราคือกวาง แล้วไอ้บาปคือหมา
ค่ะ
ใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้คิดในฝ่ายดี ใช่ไหมเออถ้าฝ่ายดีก็หมามาเลียหรือเปล่าเออมันจะเลียทุกครั้งที่มีโอกาสอืมอย่างนี้เหมือนกัน ครับอาจารย์ครับ แต่ว่าเราจะพักเรื่องนี้ไว้ก่อน
ฉัน คือฉันรู้สึกว่ามัน เข้าใจง่ายอยู่แล้วไม่เห็นมันมีตัวตนอยู่แล้วก็ตั้งแต่ต้นมันก็พูดเรื่องนี้อยู่แล้วว่า ว่า กรรมมันให้ผล อย่างนี้ ฉันก็ไม่รู้นะฉันฉันไม่สงสัยไง ฉันก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าคนอื่นเขาสงสัยกันแบบไหนถ้าขยายต่อหน่อยก็อย่างนี้แล้วกัน ว่า ชาติหนึ่งเราไม่ได้ทำบาปครั้งเดียวเราทำแค่วันเดียวเราทำบาปต้องเยอะ แค่ชาติหนึ่งไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคนโดยทั่วไปวันหนึ่งทำบุญกันบ้างไหม
อืม
แต่ก็คงมีบ้างอ่ะ ชาติหนึ่งชาติหนึ่งเราทำกุศลต้องเยอะ ยิ่งชีวิตนักบวชแบบพวกฉันแล้วทำทุกวันเลยอ่ะ เพราะฉะนั้น หมาที่วิ่งตามอ่ะมันมีหลายฝูงจัด
อืม
เออ อย่างนี้พอจะบอกว่ามันไม่ใช่สัสสตทิฏฐิคือชาติหน้าต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน ใช่ไหมคำว่าสัสสตทิฏฐิของพี่ของพี่เอกก็คือ
ครับ
งั้นชาติหน้าฉันทำอย่างนี้แล้วชาติหน้าฉันก็ต้องได้อย่างนี้แน่นอนใช่ไหมที่หมายถึงอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะแต่มันไม่แน่นอนอ่ะ
อืม
เพราะว่าทั้งบุญทั้งบาปมันมหาศาลในชาติหนึ่งหนึ่งในวันหนึ่งหนึ่งในในชั่วโมงหนึ่งหนึ่งที่เรากระทำกรรมไปแล้วนั่นเองกรรมมันเยอะมากแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะชั่วโมงหนึ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเหมือนเราผลิตสุนัขมาไม่รู้กี่ล้านฝูงแล้วว่าอืมถ้าเราโกรธไปชั่วโมงหนึ่งเราทำสุนัขสุนัขชั่วสุนัขที่จะกัดเราเนี่ยอืมไม่รู้กี่ล้านกี่ล้านฝูงแล้วว่าเออถ้าเรานั่งสมาธิเจริญเมตตาจิตอยู่สามสิบนาทีเนี่ยน้อยกว่าชั่วโมงนะเราทำสุนัขที่ไม่ที่ก็เรียกว่ากัดเหมือนกันก็ได้อะแต่มันเป็นฝั่งดีอะมันไม่ได้ฝั่งกัดเราจริงๆหรอกคือมันจะช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ยมันไม่รู้กี่ล้านฝูงอีกเหมือนกันนะมันก็ไปอยู่ที่ว่าไอ้หมาสองสองฝูสองพวกเนี้ยทั้งฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีมันซัดกันด้วย
อืม
นึกไหมเดี๋ยวเราจะไปเจอตัวอุปถัมภกกรรมอุปกีอุปปีฬกกรรมอุปฆาตกรรมใช่ป่ะไอ้อุปีฬกกรรมก็คือมันจะเบียดเบียนกันด้วยนะบุญกับบุญบุญกับบาปบางทีมันซัดกันด้วยนะคำว่าซัดกันคือมันไม่ได้ฆ่ากันนะมันแค่แย่งกันแล้วก็เบียดเบียนกันแล้วก็ตัดกำลังกันไปตัดกำลังกันมาเช่นไอ้ตัวนี้จะสมมติบาปกำลังใช้ผลถ้าเจริญกุศลแล้วกุศลมีกำลังมันก็จะเบียดทำให้ให้ให้สุนัขที่เป็นบาปที่มันจะที่เป็นตัวแทนของบาปเนี่ยโดนเบียดพอโดนเบียดปุ๊บมันก็ไม่ถึงตัวเรา
อืม
อืมแต่ปัญหาคือบุญน่ะมันน้อยกว่าบาปจนไม่รู้จะเบียดบาปออกยังไงเนี่ยปัญหา
อืม
ออกไหม
ครับเดี๋ยวผมจะหากำลังใจให้จากเรื่องต่อไปครับแต่มาเรื่องนี่ผ่านมาห้าสิบนาทีแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาหัวข้อที่มาถึงกึ่งกลางพอดีเนาะเราเข้าเข้าเรื่องวิถีทีหลังเนาะเอ่ออันที่สองในเรื่องกำลังของกรรมต่อจากครุกกรรมคือกรรมหนักก็เรื่องพหุลกรรมพหุละก็ชื่อก็บอกไปแล้วนะหลายๆเนาะในทั้งกรรมฝ่ายดีแล้วก็กรรมฝ่ายไม่ดีเนี่ยถ้าอันไหนมันมากกว่าทำอันไหนทำเยอะอันนั้นชื่อพหุลกรรมนะ ทราบด้วยอำนาจอาเสวนะที่ได้แล้วตลอดกาล อาเสวนะก็คือเสพคุ้นเนาะ ครับ
เคยชิน
เคยชินนะครับ อีกอย่างหนึ่งในกรรมฝ่ายดีเนี่ย กรรมที่มีกำลังก็สร้างให้เกิดความโสมนัสก็คือดีใจนะ ในฝ่ายไม่ดีก็สร้างความเดือดร้อน ไอ้พหุลกรรมนี่แหละ มันเหมือนกับว่ามีนักมวยปั้มสองคนไปขึ้นเวทีพร้อมกัน คนไหนแรงเยอะ ก็จะกดอีกคนหนึ่งให้ล้มไปนะ พหุลกรรมนี่ก็เหมือนกัน จะท่วมทับกรรมที่มีกำลังน้อยกว่า แล้วก็ชนะไป กรรมใดที่มีมากโดยการเสพจนคุ้น มีกำลังโดยทำให้มีอำนาจ ทำให้เดือดร้อนมาก กรรมนั้นก็จะเป็นผลเหมือนกับกรรมของพระเจ้าทุตถคามินีอภัย ครับอาจารย์ครับ
อธิบายอธิบายแบบยุคเราเลยแล้วกันไม่ต้องอธิบายทุตถคามินียภัยก็คือ เราคิดเรื่องไหนบ่อยๆแล้วทำอะไรบ่อยๆเรานั่งเฉยๆแล้วจะคิดถึงเรื่องนั้นเอง ใช่ไหม
อืม
เหมือนละพีบอกวันก่อนว่าชอบคิดถึงเรื่องเพลงคลาสสิกใช่ไหม แค่เดินไป เดี๋ยวก็ได้ยินอะไรขึ้นมามันก็ไปกระตุ้นเรื่องนั้นขึ้นมาเลย
อืม
ถูกไหมหรือบางทีนั่งได้ได้เวลานั่งสมาธิ ชวนกันนั่งสมาธิเป็นไง นึกถึงเรื่องอะไรกันบ้างอะ หายมน้องหายนิ่ม มีเรื่องฟุ้งซ่านกันบ้างไหม สังเกตไหมเรื่องฟุ้งซ่านคือสิ่งที่เราเคยทำมา
อืม
เราคุ้นกับอะไรเราชินกับอะไร นิสัยเราไปทางไหน คำว่านิสัยก็คือเราเสพเรื่องนั้นบ่อย ก็คือคุ้นชินอาเสวนะนั่นแหละ
ไม่
อ๋อ ถ้า เราคิดนึกระลึกอะไรบ่อยๆอันนั้นแหละเรียกพหุลกรรม
อืม
เราสังเกตเลยก็คือกรรมที่คิดบ่อยๆทำบ่อยๆก็คือคิดบ่อยๆอันเดียวกัน
อืม
คิดอะไรบ่อยๆไม่ตั้งใจจะคิดเดี๋ยวมันก็คิดเหมือนไม่อยากจะโกรธมันก็โกรธเพราะมันโกรธบ่อย ไม่อยากจะอยากกินมันก็อยากกินมันคิดบ่อยอ่ะ ถูกไหม
อืม
งงเนอะ
ครับ
ไม่อยากจะหลงมันก็หลงเพราะมันปล่อยให้หลงบ่อย ใช่ไหมไม่อยากจะฟุ้งซ่านก็ฟุ้งซ่านถ้าปล่อยฟุ้งซ่านบ่อย
อืม
คำว่าบ่อยก็คือตรงที่เมื่อกี้ภาษาตำราเรียกว่าอาเสวนะเสพคุ้นเสพคุ้นถ้าแปลภาษาชาวโลกก็ มันทำบ่อยๆมันคุ้นเคย ถ้าเราทำกุศลคุ้นๆจนคุ้นเคยมากๆเช่นมีเมตตาจนคุ้นเคย มันก็จะกดคออกุศลจน นึกไม่ออกลืมไปเลยเหมือนเหมือนคุยกับเมื่อกี้คุยกับเยนิ่มเนาะ ยังไม่อัดใช่ไหม
ครับ
หรืออัดแล้วว่า ว่าฆ่าสัตว์ กับไม่ฆ่าสัตว์ เวลาพูดถึงไม่ฆ่าสัตว์ฉันก็จะจำแต่ว่าฉันไม่ฆ่าสัตว์ ทั้งนั้นที่ชีวิตจริงฉันเคยฆ่าสัตว์ไหม
อืม
เคยแต่ลืมจำไม่ได้
อืม
ไม่พยายามคิดจำไม่ได้
อืม
ถูกไหมเออเคยขโมยของไหมเคยแต่มันจำไม่ได้ รู้ไหมถ้าไม่พยายามนึกว่าเอ้ยตอนนั้นตอนอายุเท่าไหร่วะเราเคยขโมยอ๋อจริงๆเคยนี่ว่า แต่ถ้าอยู่ดีๆถาม ให้ไม่ให้พยายามตั้งตัวให้ถามเลยตอบปุ๊บก็มะมะไม่ขโมยของอ่ะฉันไม่ชอบ ถูกไหมผิดลูกเมียโว้ยไม่เอาอ่ะไม่ชอบพูดโกหกก็ไม่ชอบแต่เคยทำไหมมันต้องเคยทั้งนั้นแหละ ถูกไหม เออ ถ้าบอกว่าชาตินี้ไม่เคยชาติที่แล้วเคยไหม ไม่เหลือ ใช่ไหม สังสารวัฏอันยาวนานนี้บาปกรรมไหนบ้างไม่เคยทำ ใช่ไหม มันเคยกันทั้งนั้นแหละ ยิ่งถอยกลับไปพบอดีตภพด้วยแต่ไอ้ที่กระทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย คำว่าปัจจุบันไม่ต้องปัจจุบันชาติก็ได้นะแค่ปัจจุบันตอนนี้ที่เราทำจนเราบ่อยๆจนเราเคยชินจนเราลืมคนเก่าในชาตินี้ไปแล้ว หรือคนเก่าในอดีตชาติไปแล้ว นี่ไงเขาเรียกว่า มันเคย มันคุ้นเคยมันเคยชิน ถ้าเป็นกุศลก็ยอดเยี่ยมเนาะ
ยังไหวเนาะจะเล่าในอรรถกถาเขาเล่าเรื่องพระเจ้าทุตตคามินีอภัยอยู่สองหน้าครับ ข้ามนะครับ ถ้าข้ามงั้นก็วันนี้ก็ เอาไว้ต่อคลิปหน้าเนาะ